สาม gen หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันมันให้มันให้ อย่างที่บอกว่ามันทำให้เราเข้าใจ คนอื่นๆมากขึ้นด้วยหมายถึงว่าทำให้เราเข้าใจว่า เอ๊ะ การที่อาม่า รออยู่ที่บ้าน เขาจริงๆแล้วเขาเขาไม่ได้อยากได้เงินเขาไม่ได้อยากได้ของเขาแค่อยากให้ลูกหลานกลับมาเจอกัน หรือแม้กระทั่งคนใน generation กลางแบบวัยกลางคนที่อาจจะมีลูกเล็กก็ต้องให้ความสำคัญกับ ภรรยาให้ความสำคัญกับลูกโดยที่ละเลยแม่ไป บางคน ก็ อาจจะเป็นคนที่ไม่เอาไหน ไม่ทำอะไรจนโต พ่อแม่เขารู้สึกยังไง หรือมีมุมมองยังไงกับลูก หรือกับหลานอะไรอย่างนี้มากกว่ามั้งผมว่ามันมันมีหลายๆ angle มากๆในในหนังเรื่องนี้ที่ทำให้ให้เราได้เข้าใจคนอื่นๆในในครอบครัวหรือว่าในสังคมด้วยนะครับมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้ ย้อนกลับมาคิดกับตัวเองด้วยเหมือนกัน มากๆครับก็ ก็ happy มากๆผม happy มากว่ามีโอกาสได้ดูแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ดีใจ โอ้ยแล้วผมต้องไปทำเพลงครับไปทำเพลง ไม่ไม่อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า เพลงของผมอ่ะเพลง
เข้าทางได้ทางทางทาง
ก็ยังไม่ได้ดูเลยครับผม ตื่นเต้นมากๆรอเล่นรอเล่นรอเล่นก็ดูแล้วดูแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจอ่ะดีใจที่เราแบบยอม ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเหมือนว่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับหนังเรื่องนี้เป็นเป็นภาพที่เหมือนว่าจริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่ผมไม่ไม่ จูนกันกับพี่พัฒน์ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับปลายทางเราไม่มีภาพไหนที่เราอยากจะเห็นเลยแต่เราแค่รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราขอคือหมายว่าเราขอให้งานที่มันออกมา เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราจริงใจกับงานงานนี้ที่สุดเลยเหมือนว่าพอพอมันจบออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ในระหว่างถ่ายทำเราเราไม่ดูมอนิเตอร์เลยเราไม่มานั่งดูตัวเองในจอเลยแล้วเราเก็บ ทุกอย่างมารอดูตอนที่เราอยู่ในในใน cutting room ทีเดียวอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่าเออมันทำให้เราไม่ไปโฟกัสกับกับภาพอะไรที่เรา expect หรืออะไรอื่นเลยเราแค่โฟกัสอยู่กับ moment นะ moment นั้นโฟกัสอยู่กับ ความรู้สึกหรือว่า background ของตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมผมก็เป็นคนตอนที่ผมถ่ายอะไรเงี้ยผมแทบจะไม่ได้แบบ สนใจกล้องหรือว่า blocking อะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมก็แบบ เซอร์มากคือทุกอย่าง ทุกอย่างมันแบบมันมันมัน สำหรับผมมัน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 เป็น มันเป็นตัวละครที่มันกลืนเข้าไปแล้วจริงๆ
ที่บอกว่าเราสามารถทลายกำแพงได้มันคืออะไรครับเพราะ
มันมันมันต้องใช้ความเชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราเราต้อง เราต้องเชื่อในตัวละครเราต้องเชื่อในงานเราต้องเชื่อในคนเราต้องเชื่อในในทุกๆองค์ประกอบของการทำงานแสดงสักงานหนึ่งอะไรเงี้ยมันถึงจะทำให้เราแบบกล้าที่จะยกใจแล้วก็ตัวของเราไปอยู่กับงานงานนี้จริงๆถึงบอกว่า มันยากมากกับการที่จะรับงานแสดงเรื่องหนึ่งสำหรับผมนะ แต่ไม่ได้แบบเรื่องมากขนาดนั้นที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีใครติดต่อมาด้วย มีมีน้อยมาก มีแบบมารับเชิญได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่างานแบบงานหลักๆงานแบบตัวเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยคนเขาไม่ค่อยนึกถึงผมแล้วผมแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าพอมางานนี้แล้วก็เจอแบบช็อตนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนมันปลุกไฟในตัวเรา
แปลว่าคือถ้าหลังจากนี้ก็คือจ้างได้นะติดต่อได้นักแสดง
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ at จี ดี เอส
มีเวลาไหม
อะไรนะฮะ
มีเวลาไหม
มันอยู่ที่ใจครับผมถ้าถ้ามันมีใจจะไปอ่ะมันก็ทำได้หมด ไม่เลยครับอันนั้นเป็นรายได้ของ จี ดี เอส ครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อเราได้เข้าตัวแล้ว
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าหมายถึงว่าผมผมคาดหวังในเชิงของ ของสิ่งที่คนดูจะได้กลับไปมากกว่าหมายถึงว่าถ้าถ้าคนคน คนมาดูเยอะผมรู้สึกว่า สำหรับหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ที่แม้กระทั่งตัวผมเองง่วงง่วงใช่ไหมครับ อ๋อแม้กระทั่งตัวผมเองแบบมาดูแล้วผมก็ ก็ได้อะไรกลับไปแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจคล้ายๆกับพี่ดูที่มันมีหนังเรื่องนี้ที่มันทำให้ ความเข้าใจหรือความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวมันมันมันมีอะไรหลายอย่างที่เราได้กลับไปอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังที่ที่สร้างประโยชน์ให้กับให้กับให้กับเราอ่ะให้เราได้ได้ไปคิดอะไรต่อได้เราให้เราได้ไป ไป เตือนใจอะไรของเราต่ออะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าอยากให้คนมาดูแล้วก็ได้ได้ได้เห็นแง่มุมเหล่านี้นั่นเองแต่ในเชิงรายได้นี่เป็นของ จี ดี เอส ผมไม่
คิดอยากชวนใคร
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ
อยากจะถ้าคนไทยสักคนมาดูอยาก
จริงๆอ่ากลุ่มแรกที่จะไปดูคือครอบครัวผมไปดูแน่นอนครอบครัวผมคือครอบครัวทั้งลูกนั่นนะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูด้วยกัน ของโลกของโลกต้องไปดูต้องไปดูพ่อผมเขาจัดแจงครับ
คนคนดูคนดูต้องเตรียมทิชชู่เลยไหม
โอ้ยผมว่า ไม่ ไม่รู้สิ อาจอาจจะแบบ อิ่มๆก็ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนว่าแต่ละคนแบบมีประสบการณ์ร่วมในในแง่มุมไหนแล้วบางคนมาดูแล้วอาจจะแค่เหมือนกับว่าได้ ได้แง่คิดกลับไปทบทวนของตัวเองบางคนมาดูแล้วอาจจะ flashback ไปถึงประสบการณ์ของตัวเองบางคนมาดูแล้วอาจจะ ตรงกับตัวเองไปหมดหรือบางคนอาจจะแบบ ได้อะไรไม่มากก็น้อยแล้วกัน
แต่ว่าค่ะคุณพ่อนี่เตรียมหมัก
เขาก็เขาก็ค่อนข้างพูดบ่อยๆครับผม พูดแล้วอยากดูอะไรอย่างเงี้ยพาอาม่าไปดูด้วยครับ
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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  ไปไหมครับ
เราเอาโลก
ได้
สยามภาวลัยนะระดับ
โอ้ สักสี่ห้าสิบได้ ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างกับกับการทำงานหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันทำให้ผม ได้ได้ได้เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการเป็นนักแสดงมันทำให้ผมแบบ เปิดโลกเข้ามาอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้ทำงานในเรื่องนี้
มันกดกดดันไหมครับกับภาพยนตร์เรื่องแรกต้องผ่านซีรีส์หลายอย่าง
ก็ผมว่าความกดดัน มันก็มันก็มันก็แตกต่างกันนะผมว่าพอพอพอรูปแบบของงานมันแตกต่างกันอะไรเงี้ยพอพอหนังจริงแล้วมันก็จะมีความ คราฟมากกว่าหรือว่าวันนึงมันจะถ่ายซีนไม่เยอะอ่ามันทำให้เรามีเวลาได้ปั้นมากกว่าอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราก็ มีความคาดหวังอีกแบบหนึ่งแล้วผมว่าหมายถึงว่าแม้กระทั่งคนคนดูอะไรเงี้ยก็ก็คงมี มีลักษณะของความคาดหวังอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆก็ไม่ได้กดดันมากนะผมรู้สึกว่าผมก็ ก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดก็รู้สึกว่า เราเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำและได้นำเสนอไปแล้วหมายถึงว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้มาดูแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคน มาลองดูครับ
แต่ก็ก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
เป็นแค่ แค่จุดเริ่มต้นหรือว่าหมายถึงว่าเป็นประตูที่ทำให้ ให้เอ็มได้ได้ได้กลับไปไปไปหาอาม่าหรือกลับไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าจริงๆแล้ว อ่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยอยากอยากให้ไปดูใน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 โรงภาพยนตร์นะครับแต่หมายถึงว่าสิ่งสิ่งที่จะได้เห็นแน่นอนมันคือ รายละเอียดของครอบครัวหรือว่าแบบรูปแบบของความสัมพันธ์ในในในแต่ละ แต่ละเจเนอเรชันของครอบครัวอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่า รูปแบบของของสมาชิกครอบครัวที่มันอาจจะ เกิดขึ้นรอบๆตัวเราหรือว่าหรือว่าเราอาจจะเห็นหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรา คุ้นเคยหรือผ่านไปแล้วยังไม่ได้นึกถึงมันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังครอบครัวที่ ที่ทำให้คนในแต่ละเจเนอเรชันเห็นมุมมองของแต่ละคนมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราตัวเราเองได้ กลับมาคิดกับ มุมมองในในเจเนอเรชันของเราในในมุมที่เราอาจจะละเลยไปบ้าง
เราบทนี้ต้องเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
ต้องทั้งรูปลักษณ์ทั้งอะไรจิตใจด้วยอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างที่จะต้องพยายามหาจุดเป็นตัวเองให้ได้
ก็จริงๆก็เหมือนเหมือนอย่างที่ผมบอกเลยหมายถึงว่าเวลาที่ที่ผมจะรับงานแสดงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ที่เราต้องใช้จิตวิญญาณของเราลงไป ไปทำงานงานนั้นจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราใช้ทั้งกายเราใช้ทั้งใจลงไปทุ่มให้กับตัวละครทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันเลยเหมือนกับว่ามันต้องต้องการบทที่เราเชื่อแล้วเราให้ใจจริงๆก็จริงๆแล้วหลานม่าก็เป็นเป็นเป็นงานงานนั้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเราเลือกทำอ่ะเราก็อยากจะทำให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ ทั้งทั้งความคิดทั้งรูปลักษณ์อะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็จะมีเรื่องของการลดน้ำหนักใช่ไหมครับหรือว่าการแบบปรับลุคให้มันดูแบบ แกรนๆดูโทรมๆเปลี่ยนผมหรือว่า เรื่องของการ styling ชุดต่างๆหรือแม้กระทั่งการเดินการหยิบจับหรือว่าวิธีการพูดความแบบ ความแบบ ปากไวความแบบกวนในเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งพอพอตัวพี่พัฒน์เองเขาต้องการ วิธีการของ acting ที่มันเป็นธรรมชาติมากอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นสัญชาตญาณหมดเลยครับการที่เราแบบได้รับอะไรมาแล้วเราจะ response อะไรกลับไปมันเหมือนกับว่าเราไม่มีเวลาได้คิดเลยมันเหมือนว่ามันมาปุ๊บเราก็ต้องทำมันออกไปเลยโดยเหมือนว่าเรากลืนตัวละครนี้เข้าไปเลย
อย่างตอนที่ได้ relate กับที่บ้าน character
กลับไปที่บ้านเหรอ ผมว่ามันมันก็มีบ้างนะมีบ้างหมายถึงว่ามีมีโอกาสได้เอาหลายๆมุมของตัวเองกับที่บ้านอะไรเงี้ยมาทำแล้วก็ปรับบ้างอย่างเงี้ยเพราะหมายถึงว่าบริบทมันอาจจะมีหลายอย่างที่คล้ายแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นบางอย่างก็อาจจะใส่ได้เลยอาจจะเป็นแง่มุมเดียวกันอะไร
แสดงว่าไม่ได้ง่ายพอได้ใส่ตัวที่ว่าเออบิวกิ้นลูกครอบครัวหลานจีนเนี่ยมันจะ relate ชีวิตมันง่ายมากในการแสดง
ก็ผมว่ามันมันอาจจะอาจจะง่ายกว่าหลายๆคนแล้วกันที่ที่อาจจะไม่ได้มี background ที่ที่มี ประสบการณ์ที่ที่ relate กับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าด้วยด้วยบริบทด้วย ฐานะของที่บ้านด้วยสถานะของตัวตัวละครในเรื่องอะไรเงี้ยจริงๆมีเอ็มในเรื่องก็จะเป็นคนที่ไม่ทำงานทำการทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่เอาไหนไม่สู้แล้วหมายถึงว่าก็มักง่ายจะไปเอามรดกอาม่าอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าผมว่าแค่แค่ detail เหล่านี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นวิธีการที่แบบ เปลี่ยน attitude ทุกอย่างเลยหมายถึงว่าหรือแม้กระทั่งแบบการจะได้ของสักอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มันเราเราต้องให้ความสำคัญกับมันเราต้องแบบเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงการที่เราจะแบบ เอ่อทำอะไรต่างๆมีอิสระในชีวิตเองคือทุกอย่างมันมันต้องปรับ attitude ให้ให้มันเข้าไปอยู่ในบริบทของตัวละครจริงๆอะไรด้วย
ว่ามันมีบางอย่างที่เราเป็นที่เขา
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องแบบเวลาเราเจอเด็กเจออากูเจออะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ เออ ความรู้สึกแบบนี้เวลาที่เราเจอเวลาเจอเจอบางครั้ง เออเวลาที่เราเจอมามันก็จะมีความรู้สึกที่แบบ อ่า generation gap มันอาจจะทำให้เราแบบไม่เข้าใจกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างหรือหมายถึงว่าในอีกมุมกลับกันเวลาที่เราเจอคนที่อยู่คนละ generation กันมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือความผูกพันในแบบที่เราเป็นคนจีนที่อยู่ในบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทั้งทั้ง มุมที่ดีและมุมที่หมายถึงว่าไม่ดีอะไรต่างๆมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราก็สามารถเก็บไปใช้ได้
พี่ดูก่อนคนแรก คนแรกผม คือผมมาได้เจอพี่ดูตอนที่เรารับประกาศรางวัล ซีรีส์จีนก่อนหน้าเจอกันในซูมแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยคนนี้มีของอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าอยากร่วมงานด้วย แล้วก็เห็นภาพที่เป็นปูเซียก็เลยโทรไปคุยกับพี่คนแรก อ๋อเหรอ ใช่คุยกับพี่คนแรกเลยแล้วก็ บิวกิ้นไม่คนแรกเลย บิวกิ้นยังตอนนั้นบิวกิ้นยังไม่เป็นซีเรีย
คนสุดท้ายเลยพี่ อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาอย่าร้อง
แล้วก็ก็ดูได้ดูเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บก็เริ่มเป็นแล้วก็เราก็หาพยายามหาผู้โสดแต่ผู้โสดเนี่ยภาพไม่ชัดเพราะว่า ว่าจะเป็นใครเพราะว่า มันเป็น character ที่เล่นยากอ่ะหมายถึงว่า เออนึกไม่ออกอะเนาะ ยากจริงๆคือพี่เผือกอะอยู่ใน choice ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าแบบ ก็รู้สึกตอนนั้นเอาจริงรู้สึกว่าพี่เผือกไม่ได้เป็น ไม่ได้ไม่ได้มีความ loser เหมือนโสด
อ่า
ขนาดนั้นคือมีความแบบเรารู้สึกว่า
มีทรงเกิน
มีทรงเกินอะทุกคนวันแรกที่เจอก็ยังแบบ
ใช่ใช่ใช่
คุยเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยว่าแบบมันมีทรงเกินนะอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็แล้วสุดท้ายก็พี่เผือกก็ดีที่สุดก็ พี่เผือกมาแล้วก็ปรับ ส่วนบิวกิ้นนี่ก็ถัดมาเหมือนกันบิวกิ้นก็คือเป็นแบบ เป็นนักแสดงที่ผมรู้จักเขาอะหมายถึงว่ารู้จักกันว่า เคยทำงานที่นาดาวบิวกิ้นเคยทำงานตรงนี้มันเหมือนเดินเดินสวนกันไปสวนกันไปบ่อยๆแต่ไม่เคยร่วมงานกันเคยดูเฮฮากันอะไรเงี้ย
สวนกันตลอด
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เป็น outing นาดาวแล้วบิวกิ้นไปผมไป บิวกิ้นก็เฮฮากับเพื่อนๆเขาตามภาษาอะไรเงี้ยผมก็นั่งอยู่ น่ารักอะหมายถึงว่าวิธีการที่เขาแบบ entertain คนอื่นเนาะหรือคือเขาไม่ได้พยายาม entertain คนอื่นแต่เขาเป็นตัวของเขาเองแล้วมันแบบมันเป็น center ของความสนใจโดยที่เขาไม่ได้พยายาม
แกล้ง แกล้งคนนู้นคนนี้โอ้โหทั้งกองอ่ะ
แล้วผมก็รู้สึกว่า
โอ้ยผมมาโดนพี่พี่ดูแกล้งตลอดเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า
เราจริงวันนั้นผมอยู่เขาชายเหมือนกันบนชายหาดจำได้
อ่า ใช่หา
ในทะเลอะไร
ใช่หาด ชายหาดด้วย
แต่ว่าไม่ยังไม่มีบทนี้ยังไม่มีบทนี้ตอนไม่มีแต่ก็ก็เก็บไว้ในหัวแล้วก็เริ่ม cast นักแสดงก็เลย ก็เอาบิวกิ้นเข้ามาด้วยก็มา cast กัน ซึ่ง cast แบบยากลำบากมากบิวกิ้นนะหมายถึงว่าเพราะว่า เราได้หรือเปล่า
เราได้เลย
อ๋อโอเคเพราะว่าเพราะว่า คือบิวกิ้นไม่เคยเล่น แล้วก็ อ่ะคือเวลาเขาแบบเป็นตัวเองแล้วมันมีเสน่ห์มากๆผมว่าดันไปชอบภาพนั้นแหละที่เขาแบบเป็นตัวเองแต่เขาไม่คิดอะไรเลยแต่ว่าพอเล่นปุ๊บแบบเขาดันไม่ไม่อยู่ในโหมดของการแสดงที่เขาเอาสิ่งนี้ออกมาจากเขามันเป็นการแสดงที่แบบโอเคบทเป็นแบบนี้เขาจะเล่นท่าทีแบบนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยคนนี้ใช่วะใช่วะก็แบบ พยายามในห้อง cast นะก็พยายามแบบปรับปรับใหม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้มันยากที่จะ หาคนที่เออคือต้องการคนนี้อ่อนไหวขนาดนี้ ถึงจะสามารถเป็นธรรมชาติในกล้องได้โดยที่ไม่มีแบบ concept ว่าการแสดงคืออะไร ก็เลยหา cast แล้ว cast อีก cast แล้ว cast อีกจนกระทั่งมาเจอแบบ แล้วก็แบบเป็นแบบโสดแบบมากดูแบบดูน่ารักมาก แต่ว่า ไม่รู้ว่าเข้ากับบิวกิ้นได้หรือเปล่าก็เลยเอาบิวกิ้น มาช่วยผม cast ก็เป็นที่มาของบิวกิ้นตีมือนั้นอะไรเงี้ยพอเริ่มพอเริ่มตีมือนั้นแหละ มันแบบโอ้ใช่เลยมันเขาเป็นการเล่นแบบนี้เลยแล้วเขาก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยทลายกำแพงระหว่างตัวเขาจริงๆกับการแสดงเหมือนกันสำหรับสำหรับบทบาทที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ จนแบบคุยกันจนแบบโอ้
นานเยอะครับเยอะมาก
เริ่มนานมากนานมากเลยจนแบบเริ่มแบบว่า เขาเริ่มเข้าใจ ผมก็เริ่มผมว่าเขาเริ่มเข้าใจเขาก็เริ่มเป็นธรรมชาติของเขาไปเรื่อยแย่พอเป็นธรรมชาติออกมาในเคสของแย้ปั๊บอะผมแบบต้องคนนี้เลย คือเพราะว่าเพราะว่ามันเราต้องการย้อนกลับไปที่ในในสไลด์คือผมต้องการความธรรมชาติ มันก็เลยแบบนั้น
อ่าสองเรื่อง
ครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คนสุดท้ายคนที่ยากที่สุด